ว้าว ปีกเรืองแสงนีออน สวยมากเลย ของมันต้องมีนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี นี่เห็นพี่แป้งใส่ไหมปีกนีออนเรืองแสง บอกเลยว่าใครอยากได้ก็ต้องดูคลิปพี่แป้งแล้วแหละก่อนจะไปดูกันนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ แล้วกดไลค์ให้พี่แป้งนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยวิธีการเล่นทำยังไง และของชิ้นต่อๆไปจะต้องรับยังไงนะคะเราต้องกดติดตามกันไว้นะคะเพื่อจะได้มาดูว่าพี่แป้งสอนรับยังไง เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ map แบบนี้เป็นอีเวนต์ของเขาเด้อ
Okay.
เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้า loading แบบนี้นั่นเอง ในรายก็จะมีวิดีโอเท่ๆแบบนี้โอ้โหบอกเลยนะคะว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะกับ map แบบนี้นั่นเองทุกคน ก็ต้องมาเล่นกันแล้วนะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็เข้ามารับได้นะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะน้องๆให้กดกากบาทตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วให้น้องๆนะคะวิ่งตามพี่แป้งมาเลย ตรงนี้นั่นเองขึ้นบันไดมานะคะก็จะมีห้องที่เขียนว่าอีเวนต์แบบนี้นะน้องๆเราเข้ามาในห้องได้เลย เราก็จะเจอปีกอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะน้องๆน้องๆเห็นไหมว่าตอนนี้นะคะ ปีกมันยังล็อกอยู่ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะรับได้นะคะน้องๆ ซึ่งน้องๆจะต้องเล่นเกมทั้งหมดเนี่ยตรงนี้นะคะ นี่เลยนี่หูพิกกี้อะไรต่างๆนะคะ ต้องเล่นทุกเกมนะคะน้องๆ ให้ผ่านนะคะ เพื่อจะปลดล็อกเพื่อเราจะได้ปีกนั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละ map นะคะ เราจะมีวันที่ต้องเล่นอยู่นะคะน้องๆ เมื่อน้องๆนะคะ เดินมาตรงนี้นะคะ น้องๆก็จะเห็นว่าเฮ้ย มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะให้ดูก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยของแต่ละอย่างมันรับยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ด่าพี่แป้งสอนรับไปแล้วนะคะ แล้วก็อธิบายไปแล้วนะคะสองชิ้นนี้นะ นี่เลยค่ะปีกนี่เขาก็บอกแล้วว่า เรานะคะจะต้องเข้าไปเล่นใน map ทั้ง สิบสอง map นะคะ ให้สำเร็จนะคะ ก็จะปลดล็อกนะคะ เราก็จะเป็น winner และเราก็จะได้ปีกไปนั่นเอง ซึ่งของหลังๆชิ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะมาอธิบายนะคะน้องๆว่ารับยังไงบ้างนะคะในคลิปต่อไปนะ น้องๆจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะได้ของฟรีพวกนี้นะ ก็ต้องกดติดตามให้พี่แป้งเด้อเร่เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันเด้อ และในการที่เราจะต้องเข้ามาเล่นอีเวนต์นะคะ มีเยอะแยะมากมาย และ map ที่น้องๆจะได้ปีกนะคะ นี่เลยน้องๆก็ดูได้เลยนะคะว่ามี map อะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นบอกอยู่เด้อนี่ หรือการฟาร์มได้เหรียญอะไรอย่างนี้นะคะ ในเหรียญตาของเขานะคะ ในอีเวนต์ต่างๆนะคะน้องๆ จะมีวันที่บอกอยู่ว่าน้องๆต้องเข้าไปเล่นวันไหนนะคะ เพื่อจะปลดล็อกเราจะได้ของกันนะน้องๆนี่ทำตามพี่แป้งเลยแล้ววิ่งมาตรงนี้นะคะ นี่เลยเขาก็จะเขียนว่าวันที่แปดนะคะเล่น map Piggy นะคะวันที่เก้าเล่น map อะไรสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะน้องๆยาวจนถึงวันที่สามสิบเลยโอ้โหบอกเลยว่าทั้งเดือนนะคะถ้าน้องๆอยากรู้ว่าแต่ละ map ต้องเข้าไปเล่นยังไงทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะมาสอนน้องๆก็ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยนะคะน้องๆพี่แป้งนะคะลงคลิปห้าโมงเย็นทุกวันนะคะน้องๆลงก่อนบ้างอาจจะเป็นคลิปด่วนหรือวันหนึ่งอาจจะลงวันละสามคลิปก็แล้วแต่นะคะน้องๆก็ต้องเข้ามาดูทุกวันมาเช็คนะคะในช่อง YouTube ของพี่แป้งทุกวันนะคะแนะนำว่าตอนห้าโมงเย็นนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยพี่แป้งลงคลิปสอนอะไรบ้างแบบนี้เล่นยังไงอะไรยังไงนะก็ต้องเข้ามาดูแล้ว ว้าวเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย